เจมส์บวชมาเป็นยังไงบ้าง
ไปบวชมาเป็นยังไงบ้าง เอ่อไปบวชมาดีครับ ดีในแง่ของ เอ่อจริงๆตอนบวชผมมีอยู่สองเป้าหมายที่ไปก็คือหนึ่งก็คือบวชตามประเพณีแหละครับให้คุณพ่อคุณแม่ได้ชื่นใจ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือได้เรียนรู้หลักธรรมคำสอนอะไรเงี้ยครับก็ เอ่อได้ทั้งสองอย่างอย่างที่ตั้งใจไว้แล้วครับ
เหมือนมีคนบอกว่าแบบเจมส์แบบ สงบนิ่งขึ้นในผ้าเหลืองแบบมากๆเลย
เราก็พยายามทำตามพระวินัยแหละครับหมายถึงว่าในในสิ่งที่ในสิ่งที่สงฆ์ควรควรปฏิบัติอะไรเงี้ยครับ
แล้วเราได้อะไรจากสิบห้าวันนี้
คือด้วยความที่ตอนนั้นผมเอ่อบวชที่วัดบวรครับซึ่งที่นี่เขามีตารางเรียนแบบแน่นมากเรียนก็คือเช้าเย็นค่ำอะไรเงี้ยครับก็ก็ได้ได้ได้เรียนกับพระอาจารย์หลายหลายหลายรูปนะครับแล้วก็ได้ แนวคิดแล้วก็ได้หลักการจริงๆของของธรรมะว่าคืออะไรซึ่งก็สามารถนำมาปฏิบัติใช้ได้
อันนี้เราวางแผนมานานหรือยังครับเจมส์กับการบวช
จริงๆเป็น ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ใช่ตั้งแต่ปีที่แล้วน่าน่าจะวางแผนประมาณปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเราต้องรอให้เอ่อละครทุกอย่างจบเสร็จหมดแล้วก็เคลียร์งานของลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยครับให้ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็พอเสร็จแล้วเราก็ได้ถึงช่วงบวช
อย่างตอนที่บอกกับคุณพ่อคุณแม่เองเขาว่าไงบ้างว่าเราแบบเออจะบวชแล้วนะอะไรเงี้ย
คือคือตอนที่บอกก็ ก็ตื่นเต้นแต่ผมไม่ได้ตื่นเต้นมากเลยแต่ว่าไปไปไปวันที่ไปวันที่เห็นน้ำตาแตกจริงๆน่าจะเป็นตอนที่อ่าเข้าไปบวชวันแรก ใช่ตอนไปปลงผมอะไรเงี้ยครับก็ ตอนไปโกนโกนผมเขาก็จะเขาก็ปลื้มอะไรเงี้ยครับเขาก็ดีใจ
เขาได้พูดอะไรไหมเจมส์
ไม่ได้พูดเลยครับแต่ก็แบบว่าน้ำตาน้ำตาซึมๆอะไรเงี้ยครับก็ก็ก็คงถ้าเกิดว่าเป็นเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็น่าจะแบบอิ่มเอมนะครับ
ร้องไห้เลย
ที่เห็นลูกไปบวช
แต่อย่างตอนที่เราบวชก็จะมีเพื่อนๆไปใส่บาตรไปถวายของตลอดเลยเนาะ
ใช่ครับจริงๆก็มีหลายๆเอ่อเรียกว่าเยอะมากเยอะมากครับเยอะมากตอนนั้นก็ก็ดีครับดีก็อนุโมทนาบุญ
รู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
สงบขึ้น
ดูสงบขึ้นไหมครับสงบขึ้นแล้วครับ
เออดูสงบดูดูนิ่งขึ้นเออ
จริงๆผมว่าก็คล้ายๆเดิมครับแต่ว่าก็ ก็ได้หลักการในการใช้ชีวิตนะครับมันมันก็ทำให้ดู อาจจะภาพรวมอาจจะดูนิ่งขึ้นแล้วก็คือในหัวเราก็จะชัดเจนมากขึ้นว่าเราแบบกำลังเดินไปทางไหนกำลังทำอะไรครับเราก็จะได้มี มีการพิจารณาที่ที่ถี่ถ้วนขึ้น
เจบอกว่าภายในสิบห้าวันที่เราบวชมามัน เป็นจุดเปลี่ยนในความคิดของเราในบางอย่างได้เลย ใช่ไหม
เอ่อจริงๆว่าอย่างนั้นก็ได้ครับว่าอย่างนั้นก็ได้
เหมือนที่เราโพสต์ไป
อ๋อครับ จริงๆก็ว่าว่าว่าอย่างนั้นได้ครับคือด้วยความที่ เอ่อ แก่นธรรมหรือว่าหลักธรรมคำสอนนะครับคือมัน มันทำให้เราเข้าใจในความรู้สึกและอารมณ์ตัวเองมากขึ้นคือมันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันเลยชัดเจนขึ้นไม่ว่าจะเป็นคือพอเราพอเราเคลียร์กับตัวเองได้ดีขึ้นสิ่งรอบๆตัวมันจะง่ายขึ้นแหละครับการทำงานคนรอบตัวอะไรต่างๆนานามันก็จะเริ่มง่ายขึ้นมากขึ้น
อะไรที่เห็นชัดเจนได้ที่สุด ที่แบบอธิบายได้ในเรื่องการทำงานอะไรเงี้ยที่เจอทุกวันอะไรเงี้ยเออ
ยังแบบ เราอาจจะ วันนั้นเราอาจจะมองสมมติมองเต้ยเป็นอย่างนี้แต่พอเราไปบวชมาเราอาจจะมองเต้ยเป็นไปอะไรอย่างเงี้ย
มอง เป็นไม้ตา
ไหม
ตัวอย่างแบบมอง
ยกตัวอย่าง
เอายกตัวอย่าง
ง่ายๆยกตัวอย่าง
ยก
เออ
ง่ายๆเออ
ตัวอย่าง อ่า อ่าผมว่าเปลี่ยนไปไหมอะครับก็อาจจะ ไม่ไม่แน่ผมไม่แน่ใจว่าจะเปลี่ยนเปลี่ยนไปไหมแต่แค่เรา
ไม่เปลี่ยน เออ
เรามองทุกอย่างอย่างที่มันเป็นไปโดยที่ไม่ตัดสินเฉยๆครับ
อื
คือผมว่านั่นน่าจะใช่
ม คือแล้วก็ข้างในเราก็นิ่งขึ้น
ใช่ใช่ครับเราเราก็ไม่ต้องตัดสินอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็มองในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเป็นไป
อืม
อันนี้ก็จริงๆก็ ผมก็กลัวมันหายเหมือนกันก็ก็พยายามที่จะ
กลัวมันหาย
กลัวมันหายคือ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 ผมรู้สึกว่าตอนที่ทำมันแล้วอ่ะมันเป็นแนวทางที่ดีก็เลยคิดว่าจะพยายามคีปให้ได้แบบยาวที่สุด
มันติดมาไหมเจมส์หลังจากสึกมาแบบการแบบมานั่งสมาธิหรือว่ามาอ่านหนังสืออะไรเงี้ยเออ
สวดมนต์หรืออะไรแบบเนี้ย
นั่งสมาธิยังมีอยู่ครับแต่ว่าสวดมนต์ก็อาจจะไม่ไม่ค่อยได้มีบ้าง
มีอินหนักถึงขั้นแบบว่าถ้ามีเวลาอาจจะอยากบวชอีกอะไรอย่างงี้ไหม
จริงๆคือ อันนี้ไม่ชัวร์ครับอันนี้ไม่ชัวร์อาจจะต้องรอวันและเวลาที่โอกาส จะดีมากครับดีมาก
นะคะ สึกออกมาก็โชว์รูปหวาน เออ
อ๋อครับ
พอมันเกิดได้มา
ใช่ใช่ครับก็เป็นอวยพรวันเกิดโฟมเขาแหละครับคือตอนนั้นตอนนั้นเป็นเป็นพระอยู่ก็เลยก็เลยยังไม่มีโอกาสได้ทำเลยออก
เอ็นดูอ่ะ
ออกมาก็ทำ
หลายคนแซวว่าแบบว่า
คือแปลกๆก็ไม่
แคปชั่น
เออ
มาแล้วรูปหัวใจ
เออ
อ๋อครับ
คนกรี๊ดคนกรี๊ด
ใช่ครับใช่ครับ
หลายคนเออหลายคนแซวว่าเป็น
ก็
moment แบบหายากอะไรอย่างเงี้ยได้เห็น moment ดีๆแบบนานมากเลยเห็นสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
คือ จริงๆ ผมก็รู้สึกผิดเหมือนกันครับที่ คือวันเกิดเขาก็ผ่านมาแบบหลายปีแล้วแต่ยังไม่เคยมีโอกาสอ่าอวยพรวันเกิดผ่านสื่อเลย
แต่นี่คือครั้งแรก
ใช่ นี่คือครั้งแรก แล้วก็ ก็
แล้วเขาว่าไงบ้าง
จังจังหวะที่จะกดโพสต์มันเป็นยังไง
แต่เออ
ก็ไม่ได้เป็นยังไงนะครับคือมันว่ามันคือผมว่ามัน
มือไม้สั่นใจสั่น
ไม่ไม่ถึงกับมือไม้สั่นใจสั่นครับแต่ว่ามันก็ คือเป็นสิ่งที่อยากทำ อยากทำให้เขา
อย่างตัวเขาเองรู้สึกเซอร์ไพรส์ไหมเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกปีแรก ที่เจมโพสต์อย่างเงี้ย
เออผมว่าเขาก็ คงไม่ได้คาดหวังอะไรแล้วแหละ ดูจากพฤติกรรมที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ผมก็มีความเสียใจในใจ
บอกว่าคอมเมนต์หวานมาก My heart เออ
น่ารักนิดหน่อย
อย่าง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 เมื่อกี้เจมส์ที่เจมส์บอกว่าเออรู้สึกผิดอะไรเงี้ยมันมันจะชดเชยกับความรู้สึกนั้นยังไงบ้าง คือหลังจากนี้เราอาจจะได้เห็น moment อย่างนี้แบบเยอะขึ้น เรื่อย
คือ เอ่ออันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของต่อต่อไปก็เราจะมี moment อะไรหรือว่าอะไรบ้างครับแต่ว่า คือผมว่าเราไม่สามารถชดใช้ในสิ่งที่เราไม่ได้ทำไม่ได้
ๆอืม
คือ
แต่
ก็
ของคงของ
จริงๆความรู้สึกเรา
แต่ก็แต่ก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดในในในปัจจุบันและก็ในอนาคตต่อไป
ขวัญ เออ
ตัวตัวตัวเขามีพูดอะไรไหมมี feedback อะไรถึงเราอะไรคำพูดดีๆอะไรอย่างเงี้ย
เขาคือเขาก็มีครับคือเขาก็บอกว่า อ๋อเพราะว่าเพราะว่าปีนี้ ปีนี้ไม่ได้มีของขวัญไม่ได้มีอะไรด้วยครับเขาก็บอกว่าคือการที่ผมได้ไปบวชแล้วมันตรงวันเกิดเขาแล้วเขาได้แบบไปไปถวายอะไรเงี้ยก็ก็ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เขาแบบชื่นใจครับ
เขาก็ไม่ได้ขออะไรเพิ่ม
ใช่ครับ
แสดงว่าการโพสต์
อืมเป็นความสบายใจครับ
การโพสต์ครั้งนี้ก็เป็นการปลดล็อกเราอย่างหนึ่งด้วยนะคะเรียกเรียกแบบนี้ได้ไหมคะ
กับ
เป็นความ
ปลดล็อกความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าที่เหมือนที่บอกเหมือนที่เจมส์บอกว่า
อ๋อที่ไม่เคยทำมา
ที่ผ่านมาไม่กล้าโพสไม่กล้า
ผิด
คือถ้าเกิดในแง่นั้นก็เรียกว่าได้ครับเรียกว่าได้ก็เรียกว่ามันก็เป็นแบบสิ่งที่สิ่งที่สิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน สิ่งที่ไม่เคยทำให้ใคร
เดี๋ยวหลังจากนี้ทุกเทศกาลก็จะมีแหละ เนาะ
ก็ก็ก็
บ้างแหละ
ก็น่าจะมีแหละครับแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับอ่าจังหวะและโอกาสในนั้นว่าไปทำอะไรกันหรือว่ามันไม่ได้มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ รอดู
คำถามธรรมเนียม
ครับ
หลายคนบอกว่าบวชแล้วจะเปลี่ยนเรื่อง คำถามธรรมเนียม
ตามเอาตามธรรมเนียมคือหมวดต้องเปลี่ยนเลย
เออ
เออ
เอ่อน่าจะยังนะครับ
ยัง ยังไม่เร็วๆนี้
ครับ
ขอเวลาก่อนทำงานก่อน
ได้ครับ
อ่า
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
อ๋อจะถามเรื่อง เรื่องสวนที่บ้านนิดนึงได้ไหมคะบ้านเออแบบรายการทีวีเป็นไงบ้างคะ
เอาสวย
ได้
แบบมองกล้องตรงอะไร
อ๋อ
เนี่ยค่ะ คือคือเป็นไงบ้างเอ่ยแบบสวนที่บ้านหลายคนแบบแซวว่าเป็นเศรษฐีพิจิตรอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค ไม่คือไม่ได้ไม่ได้ถึงเศรษฐีพิจิตรครับเป็นความต้องการของคุณแม่เขาล้วนๆเลยครับ แล้วคุณพ่อเขาก็อ่าตอบสนองความต้องการนั้นคือเราก็มีส่วนในการ support ที่แบบโอเคแม่อยากทำอะไรก็เดี๋ยวเดี๋ยว support เรื่องเงินไปอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ช่วยช่วยกันช่วยกันดูว่าเราจะวางแผนสวนยังไง
ตอนนี้มีกี่ชนิดคะ
ผลไม้เยอะจัง
โอ้เยอะมาก
น่าจะเยอะมากครับคือต้นคือไม้ผลนี้มีเกือบเกือบทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ที่ที่ไม่มีคือปลูกไม่ขึ้นแค่นี้
กูไม่เคยคือลองแล้วด้วย
ลองแล้วครับจริงๆปลูกทุกอย่างแล้วแต่ว่ามันมีบางประเภทที่ที่ดินกับสภาพอากาศในพิจิตรมันไม่เหมาะจริงๆเลยก็ปลูกไม่ขึ้น
อันนี้ อันนี้คือแบบปลูกกินเองหรือว่าปลูกแบบต้องการจะขายเลยอะไรเงี้ยจริงจัง
ขายด้วย
ตอนแรกตอนแรกคิดว่าจะทำกินเองครับ ตอนนี้ก็ยังคิดเหมือนคิดเหมือนเดิมครับเพราะยังไม่รู้ว่าจะไปขายอะไรที่ไหน
อนาคตจะไปเป็นเกษตรกร เออ แบบ อย่างพี่ชาคริตเขาทำจนปังเลย
คือแต่ก็คือผมก็เป็นคนชอบเกษตรด้วยแหละครับแต่ว่าก็เดี๋ยวต้องลองดูว่าเป็นยังไงแต่อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นเหมือนกับบ้านสวนที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่มี activity
เหนื่อยกว่าเดิมไหมครับคุณแม่
เป็น activity ที่ จริงๆถ้าเกิดในความเป็นจริงป้าก็บ่นอยู่นะครับ บอกว่าเหนื่อยมากเลยวันๆต้องแบบ
ซึ่งซึ่งฟ้าซึ่งฟ้ากับเออฟ้ากับคุณแม่คือลงมือทำเองทุกอย่าง
ตื่นมาทำอะไรก็ไม่รู้ทำงาน ใช่ครับใช่
โอ้โห
ครับป้าเขาก็อายุเยอะแล้วอะไรเงี้ยก็เริ่มบ่นแล้วเหมือนกันไม่ไม่น่า ภาระเขาคัน
ตั้งแต่ต่อยไม่ได้แล้ว
ใช่ใช่ครับ
เพราะพ่อลูกซื้อให้ไปกี่ไร่อะคะท่านเจม
ผมจำไม่ได้
สิบมา เกินจำได้
น่าจะเกือบเกือบยี่สิบครับหรือยี่สิบอะไรเงี้ย
แล้วแล้วแล้วเจมส์จิจะได้กลับไปบ้านไหมคะวันนี้
น่าจะมีมีกลับไปมีกลับไป
เดี๋ยวรอดู
ใช่เพราะว่าตอนนี้เอ่อป้ากับแม่มากรุงเทพสั้นแล้วครับเพราะว่ามาทีก็เป็นห่วงแล้วก็รีบกลับไป
อ่ะอ่ะเนาะอ่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ลูกสาวกำลัง
เจมส์ก็มีหน่อยนะ